เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ ห้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาต่อกันเลยกับข้อ เก้าสิบหก ค่ะ ข้อ เก้าสิบหก นะคะ โจทย์ถามว่าหากต้องการสำรวจประชากรปูแสม ว่ามากน้อยต่างกันหรือไม่ในแต่ละปีนะคะ ควรนำค่าใดมาเปรียบเทียบ ช้อยหนึ่ง อัตราการตาย ช้อยสอง อัตราการเกิด ช้อยสาม ความหนาแน่น ช้อยสี่ ความหลากหลายของวัย และช้อยห้า อัตราการอพยพค่ะ อ่ะ การสำรวจประชากรปูแสมเนี่ยว่ามากน้อยต่างกันหรือไม่ในแต่ละปีนะคะ อ่ะ เรามาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าว่าเราควรนำค่าใดมาเปรียบเทียบกันเนาะ สำหรับช้อยแรกนะคะ อัตราการตายเนี่ยก็ คือ เราไม่รู้ว่าอัตราการตายเนี่ยเขา วัดในพื้นที่ขนาดไหนนะคะ ว่า จะวัดในจำนวนพื้นที่กี่ตารางเมตรภายในป่านี้หรือว่าพื้นที่ประมาณไหนเพราะคือมันก็เลยไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากพอนะอ่ะสำหรับอัตราการตาย อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอ่ะถ้ามันสมมุติว่ามันตายเยอะแต่ว่ามันเกิดเยอะด้วยเหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะ จำนวนประชากรมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลย ยังไม่สามารถใช้วัดได้เนอะ อ่ะก็ไม่ควรนำมาวัดนะคะสำหรับอัตราการตาย ช้อยสองก็เหมือนกันอัตราการเกิดนะคะเหตุผลเดียวกับอัตราการตายเลยหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าวัดในพื้นที่ขนาดไหนเนอะและสองก็คือสมมุติว่าอัตราการเกิดมาก แต่อัตราการตายก็มากด้วยเนี่ยจำนวนประชากรก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมไม่ได้ต่างจากปีก่อนๆแต่ถ้าอัตราการเกิดมากแต่อัตราการตายน้อยเนี่ย จำนวนประชากรก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองอ่ะเราจึงยังไม่สามารถใช้อัตราการเกิดนะคะในการวัดจำนวนประชากรปูแสมได้เนอะ ส่วนช้อยสามนะคะความหนาแน่นความหนาแน่นเนี่ยเป็นการ วัดจำนวนประชากรนะคะต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่เพราะฉะนั้นมันจึงใช้สามารถมันจึงสามารถใช้เปรียบเทียบความมากน้อยของประชากรในแต่ละปีได้นั่นเองค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นช้อยสามนะคะจึงเป็นช้อยที่ถูกต้อง แต่เดี๋ยวมาดูช้อยสี่กับห้านิดนึงเนอะช้อยสี่เนี่ยเขาบอกว่าวัดความหลากหลายของวัยใช่ไหมอ่ะ คือวัดความหลากหลายของวัยเนี่ยก็ มันก็เป็นแค่ช่วงวัยแต่ว่ามันไม่ได้วัด เอ่อจำนวนประชากรได้มันอาจจะมี ประชากรปูแสมที่มีอายุมาก จำนวนมากส่วนประชากรปูแสมที่มี อายุน้อยเนี่ย ก็จำนวนมากเช่นเดียวกันมันก็อารมณ์เหมือนแบบอัตราการเกิดการตายอะค่ะมันก็ส่งผลต่อความหลากหลายของวัยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจึงยังไม่ใช่ปัจจัยที่สามารถนำไปวัดจำนวนประชากรได้นะ และข้อห้านะคะสุดท้ายอัตราการอพยพอ่ะอัตราการอพยพเนี่ยก็ไม่สามารถใช้วัดจำนวนประชากรได้เช่นเดียวกันเพราะว่าสมมติ อัตราการอพยพออกพอๆกับอพยพเข้าเนี่ยจำนวนประชากรปูแสมมันก็ไม่ได้ แตกต่างจากเดิมมากนักอ่ะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะอัตราการอพยพเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่สามารถวัดจำนวนประชากรปูแสมในพื้นที่หนึ่งหนึ่งได้อย่างแม่นยำนั่นเองอ่ะช้อยห้าก็เลยถูกตัดออกไป สรุปนะคะช้อยนี้เนี่ย เอ่อสำหรับค่าที่นำมาเปรียบเทียบเพื่อสำรวจประชากรปูแสมในแต่ละปีนะคะนั่นก็คือ ความหนาแน่นที่เป็นจำนวนประชากรต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม